สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามา ทาน ก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็เมนูข้าวนะครับ ที่ร้าน เรือนเรือโภชนานะครับ ร้านจะตั้งอยู่ที่ ท่าน้ำปากเกร็ดนะครับ
ขออนุญาตพี่แอล
แล้วก็อยู่ช่วงหัวถนนนะครับผม ร้านจะแต่งสไตล์ย้อนยุคนะครับผม ร้านสวยมากๆครับ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวอาหารก็อร่อยครับผม เจ้าของร้านอัธยาศัยดีมากๆครับผม อยากให้มา ชิม ดูนะครับผม แล้วก็เป็นทางที่สามารถจะเดินทางต่อไปเกาะเกร็ดได้นะครับ
ร้านนี้นะครับ ร้านเด็ดนะครับ อยู่ ท่าน้ำปากเกร็ดนะครับ มีทั้งเมนูข้าวนะครับ แล้วก็เมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมอยากแนะนำเลยฮะเมนูนี้ครับ ข้าวซี่โครงหมูครับผม เด็ดมากๆฮะผมลองทานแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับ แล้วก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ เกี๊ยวปลาต่างๆนะครับ อยากให้ลองมาครับร้านนี้ครับ เด็ดจริงครับ ใต้สะพานพระราม4ฝั่งปากเกร็ดนะครับ นี่ครับชื่อร้านนะครับ เรือโภชนานะครับผม เด็ดจริงครับผม อยากให้มาลองดูครับ
ขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของเรานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ